สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้ำมนต์ค่ะน้ำมนต์เพิ่นว่าเพิ่นฝันต่อวิกต่องวดค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็น ดวงไฟ ดวงเก่าเพิ่นว่าที่เคยมาตกใส่ท้ายรถเพิ่นเนาะค่ะแต่ว่ารอบนี้เพิ่นฝันว่าดวงไฟดวงนั้นมาอีกแล้วเพิ่นว่ามาตกใส่หน้ารถเพิ่นว่าในรอบนี้เนาะค่ะตกใส่หน้ารถจนหน้ารถนี่ ลุบลงเพิ่นว่าท้ายรถนี่เงื่องขึ้นเพิ่นว่าค่ะ ลาน้ามนต์นี่เพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะและตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ่งก็บ่พลาดสาวนิ่งก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้ำมนต์พร้อมๆกันกับสาวนิ้งค่ะค่ะแต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของน้ำมนต์สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลากลับไปรับชมรับฟังความฝันของน้ำมนต์พร้อมๆกันเลยค่ะไปค่ะ
สวัสดีครับน้ำมนต์สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่
น้ำมนต์ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
ะ
น้ำมนต์ฝันแม่นครับท่านผู้ชม
ะ
ครับ
เขามาจากงวดแล้วครับนี่
สองงวดติด
สองงวด
สองงวดติดครับ
ค่ะ
สองงวดติดครับแล้วก็ได้มาบุกปลาปามครับพี่
ครับผม
ปลาปามเพิ่นใส่ตัวเลขมาให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ
ครับตัวเลขเป็นป้ายทะเบียนรถของเพื่อนเนาะครับเนาะของน้ำมนต์เองน้ำมนต์ถือโซ่
โอ้เพิ่น
เอฟ ซี เพิ่นนะครับ
ค่ะ
ทะเบียนรถสี่เก้าหนึ่งแปดเนาะครับเนาะ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันว่าจังไดก่อนน้ำมนต์
ค่ะ งวดที่ผ่านมาบ่คะฝันว่าลูกไฟตกใส่รถนั่นแหล้วค่ะ
ตกที่ท้ายรถ
อืม
ตกใส่ท้ายรถค่ะ
ครับ
ครับ
มันก็เลยบ่คิดว่ามันสิออกท้ายมัน
ครับ ตัดเลนเนาะครับเนาะ
ค่ะตัดเลนเอาผู้ใดตัดเลนก็ได้
อัน โอ้ยเนี่ยขอโทษขออภัยหนึ่งแปดแปดหนึ่งได้ครับเนาะงวดที่แล้วก็ดีเนาะวันก่อนนี่
ค่ะ
ครับงวดนี้เข้ามาอีก
แล้วก็มาเก้าแปด
เก้าแปดเก้าแปดครับ เอฟ ซีตัดเลน
ค่ะ
งวดนี้ออกวันที่สองได้ครับ เอฟ ซี เนาะเลขออกวันที่สองครับพอวันที่หนึ่งตรงกับวันหยังก่อน
วันแรงงาน
วันแรงงาน
วันแรงงานครับ
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะ ออกวันที่สองครับ ฝันแนวไหนครับเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับ
ฝันว่าลูกไฟนั่นตกมาใส่หน้ารถตกมา
ตกอีกแล้ว
จ้าตกมาใส่ฝากระโปรงรถเลย จนหน้ารถนั่นงุ้มลงแล้วท้ายมันเงื่องขึ้น
ลูกไฟน่ะมันมาแต่ไสครับลูกไฟนั่น
จากลูกไฟมาแต่ไสบ่ฮู้แต่ว่ามันลอยมาแล้วมันแล้วมาตกหน้ารถลอยขวมหลังคาบ้านมามันมาตกใส่หน้ารถเลยหยังวะ
หัว ครับ
แล้วบัดนี้หน้ามันจมลงจังว่าอุ้ย ลูกไฟคือสร้างตกลงมาใส่หน้ารถว่าซั่นพ่อออกมามึง ลูกแล่นออกมามึง ฝันว่าลูกแล่นออกมาเมืองแต่รถบ่เป็นหยังรถนั่น ยังคือเก่าบ่มีไฟบ่มีหยังเข้า
ลูกไฟใหญ่บ่ครับ
ลูกกลมๆลูกใหญ่ประมาณนี้แหละค่ะ
โอ้
โลนลงมาเลยใส่ ฝากระโปรงรถเลย
ลูกไฟสีหยังครับสีไฟเหรอเนาะ
จ้า มันเป็นสีไฟแต่ว่าตกใส่รถบ่มีไฟเด้
บ่ครับ
บ่มีไฟเลย
ครับ
แต่ว่ามันเป็นแต่อัน มันบ่มีไฟหรอกแต่ว่ามันเป็นลูกดำๆบัดนี้
อืม
ตกใส่รถแล้วมันลูกดำๆว่างอยู่ใต้ท้องรถ
ครับ
ครับ
หนามันงุ่มลงแล้วมันอยู่ใต้ท้องรถนี่แหละค่ะ
ครับผม รถกระบะคันเก่านี่
ค่ะรถกระบะคันเก่า
ทะเบียนกับตัวเก่านี่
ทะเบียนก็ตัวเก่านี่ล่ะ
ครับผม
ตัดเลนเอา
คันถามมันให้ตัดนี่จะตัดแนวใดครับอันน้ำมนต์ให้ เอฟ ซี เพิ่นนี่ทะเบียนครับเดี๋ยวให้เบิ่งทะเบียนก่อนสี่เก้าหนึ่งแปดครับเนาะนี่
สี่เก้าหนึ่งแปดสี่เก้า
ค่ะสี่เก้าหนึ่ง
อ่ะนี่นี่นี่
จ้ะ
แปด
แนมเบิ่ง
ครับ
บาทนี่
คิดว่าจะขอคิดว่านะตัดเลนสี่เก้านี่ล่ะสี่เก้าจ้ะ
สี่เก้า
ครับ
สี่เก้าหนึ่งแปดเนาะ
ครับ
คือสิตัดเลนแต่สี่เก้านี่นะคะตัดเลนแต่ทางหน้านี่นะคะ
สี่เก้า ครับ
ค่ะ
สี่เก้าเก้าสี่
จ้าสี่เก้าเก้าสี่ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
คันถามเป็นสามตัวก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นจับใส่เอา
จ้าคันเป็นสามตัวให้ เอฟ ซี เพิ่นจับใส่เอาเลยค่ะ
ผมว่านี่คันถาดวงไฟตกลงมานี่มันก็อาจสิเกี่ยวกับตัวเฮาก็ได้เด้ครับอาจสิเป็นลูกแก้ววิเศษก็ได้เนาะหล่นลงมาจากฟ้าอายุจักปีแล้วครับนี่ตอนนี้
จ้า จ้า อายุสี่สิบสองปีค่ะ
อายุสี่สิบสองปีครับ เอฟ ซีครับบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
จ้า บ้านเลขสี่อันหนึ่งห้าแปดค่ะ
หนึ่งห้าแปดครับ
ค่ะ
ลองกันไว้นำเพราะว่าตกลงมาใส่
ค่ะ
หม่องจอดรถอยู่ในบ้าน
มองจอดรถอยู่ในบ้านนะมันก็ขวมราคาบ้านมามาตกใส่หน้ารถเลย
ครับ นั่นสิเป็นแนวนี้
ค่ะ
สิมีโชคล่ะครับรถค้ำรถคูนเนาะเข้ามาหลายงวดครับ
ค่ะ
เขาสองงวดเนาะค่ะเนาะ
สองงวด
สองงวดติดค่ะ
ค่ะสองงวดติดแล้วค่ะ
ครับ
ทางงวดนี้ก็เป็นงวดที่สามค่ะบ่าวแอม
ครับผมครับ
ค่ะ
งวดที่สามครับออกวันที่สองเมษาพฤษภาสอง
สองพฤษภา
สองพฤษภา
พฤษภา ครับท่านผู้ชมเนาะจังไดอีกครับบาดนี้ฝันจังไดอีกเนี่ย
บ้านมันบ่ฝันแล้วมันหูเมื่อขึ้นมาย่างมาเมืองรถแล้วรถยังสภาพเก่าบ่มีหยังก็มาเมือง
โบเป็นหยัง
จ้ะ
ครับ
เมืองแต่ทะเบียนรถบัดเมืองแต่ทะเบียนรถเจ้าของก็เลยลบไปนอนต่อ
ครับเอาครับท่านผู้ชมเนาะแนวทางครับคันถ้าชื่นชอบมักเลขชุดนี่ก็ลองเอาไปตัดเลนลองเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อมีโชคใหญ่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับขอบคุณที่หลายครับคุณอาขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบัคุณ
บ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
น้ำมนต์ค่
ผมเนาะ
น้ำมนต์ครับขอบคุณ
ะ
ตอนนี้ก็อยู่ใน
น้ำมนต์หลายๆครับขอบคุณ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้ามนต์ค่ะน้ามนต์นี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าดวงไฟ ดวงเก่านี่ละแบบเก่าเพิ่นว่ากับงวดก่อนเนาะค่ะลอยมาเพิ่นว่าลอยมาแต่เทิงๆขามเฮือนมาเพิ่นว่าแล้วมาตกใส่รถเพิ่นเนาะค่ะแต่ว่าตกใส่หน้ารถเพิ่นว่าค่ะตกใส่จนหน้ารถนี่งุ่มลงใส่ดินเพิ่นว่าทรุดลงเพิ่นว่าแล้วก็ท้ายรถกระบะเพิ่นนี่เงื่องขึ้นเพิ่นว่าค่ะแต่ว่าพอตื่นจากฝันแล้วออกมาเบิ่งรถรถก็บ่เป็นหยังยังปกติเบิดซุอย่างเพิ่นว่าค่ะแล้วน้ำมนต์เพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะเป็นเลขทะเบียนรถเนาะค่ะสี่เก้าหนึ่งแปด สี่เก้าหนึ่งแปดเป็นเลขเลขทะเบียนรถของน้ำมนต์ค่ะเลขสี่โตเนาะค่ะส่วนสี่สองสี่สองนี่เป็นอายุของน้ำมนต์ค่ะน้ำมนต์อายุสี่สิบสองปีค่ะหนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าแปดนี่เป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะบ้านเลขที่ของน้ำมนต์หนึ่งห้าแปดค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้ำมนต์ค่ะในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้ำมนต์เบิดสุขูสุคนค่ะบอกเด้อค่ะว่าน้ำมนต์นี่เข้ามาแล้วสองงวดติดค่ะท่านผู้ชมถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่สามเนาะค่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมันหมันปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ